เจ๊านี่มาฮ้อนแต๊ฮ้อนว่านี่ แดดก็มาละ เฮีย เจ๊านี่มีหยังกิ๋นพ่องก่อนี่
เรามีขนมปังเบอร์เกอร์อยู่ แต่ไม่มีหมูนะ
เออ นั้นเต๊อะเฮีย มีหยังกิ๋นสักอย่างน่ะนี่ในตู้นี่ ขวายก็ขวายมาแล้วเนี่ย จะไปกาดกัดก็ถ้าจะวายหมดละ ในตู้อะ มีก้าน้ำพริกเผามาลาสีขวดเดียวอะนะ
น้ำพริกเผา เดี๋ยวผมทำสูตรเด็ดให้กิน
เฮีย ไหนวายมาผ่อลอ
วาย
บ่ใจ้ แตงว่าหื้อวายมาผ่อลอ ใค่หันว่าสูตรเด็ดอะ มันเป๋นจาใด
วาย
อะเฮีย จาใดนี่ บอกหื้อวายมาอิ่มเจ๊กะ
ก็ผมวายให้แล้วไง จะเอาไงอีก
เฮีย กำว่าวายของคนเมืองอะนะ มันแปลว่า หันมาหรือเหลียวมา แตงจะได้เห็นสูตรเด็ดของเฮียไงล่ะ
นี่ไง ขนมปังเบอร์เกอร์พริกเผาของแม่มาลาสี เราโรยหมูหยองหน่อย เพื่อคุณจะได้ไม่เลี่ยน ของเขาดีนะ ไม่หวาน อ่ะ ชิมเถอะแล้ว
เออเนาะเฮีย น้ำพริกเผามาลาสีเจียงฮายเนี่ย ของเปิ้นบ่หวานเกินไปเนาะ รสชาติก่ำลังดีเลย บ่เผ็ดนัก ก่ำลังเหมาะเลยอะ